ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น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 ครับใจเย็นครับใจเย็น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 ครับใจเย็น อภพลอนะครับมาเบืงน้านะครับมาเบื้งน้านะครับดูแลความปลอดภัยเจ้าหน้าที่พิ่นน้าเลยอภพี่น้องนะครับผมพี่นั่งมองดอกุ้ขอนะครับมองี้ขอเลยนะครับหามนะครับหามกับมใเล้นะครับอยาเด้อพระตอนนี้พ่นไทยคิดไปแล้วนะครับจะขม้าเต่าไย่ปุอนงะครับพ่อพอ

อ๋อตอนนั้นผมกับลูกเอกับลูกน้องออกออกมาแล้วครับอ๋อออกมาเลยใช่ไหมครับเอาอ,ออกมาจากพื้นที่แล้วครับแต่ส่วนส่วนในคลิปน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าเข้าเข้าไปห้ามไม่ให้เอาข้าห้ามขึ้นไปขึ้นไปบนฐานครับอ๋อไม่ค,คือคือพอท่านออกมาแล้วนะ<ช>พอท่านออกมาแล้วตำรวจก็เข้าไปตามตามตามหน้าที่ใช่ใช่ครับแลวทีนี้เป็น,<อ>นยังไงครับที่เขาก็งเห็นว่า เขาก็งเห็นว่าไอ้มีไอไอ,อค่ายค่ายจัดเอาบังไฟช่อห้าจัดซึ้นฐานเขาก็เลยไปไปบอกไปบอกห้ามครับเออตามตามที่อน้อง<ม>บุรีอำเภอพูอจับการเขาเล่าให้ฟังนะครับครับอ๋อตรงนี้เ็เลยชาวบ,บ้านก็เลยโห่ไล่ตอนตอนตอน,ตอนที่ท่านเข้าไปนั้นตอนนั้นเขาท่านสั่งให้ออกไปเรื่องเขาไปบังห่านะครับผมผมสั่งให้ออกแล้วครับ ออแล้วเขาจะเอาจากไหนมา,มาอีกครับมันเรื่องว่าที่เขาแอบลักลอบเอาไว้ใช่ใช่ครับว่าในในป่ามันกว้างผมผมค้นได้ไม่ทั่วหรอกครับนะผมก็ผมก็บอกเขาว่าอ่าผมไม่ได้มาจับนะผมผมผมมาบอกว่าไอ้บางไฟที่ที่คุณทำน่ะมันมันได้รับอนุญาตก็จริงอยู่แต่มาจุดที่ศิรเกตไม่ได้เพราะว่ากาจังหวัดศิรเกตมันให้ไม่เกินสามนิ้วแต่ของท่านห้านิ้ว ็ขอก็ขอให้ท่านได้นำกลับนำกลับจังหวัดท่านเนาะก็ได้รับใบเนีญยตจากยโสุธรครับก็ให้ดึกไปที่ยโสธรครับเขาก็ยินดีเขาก็เขาก็ขนขึ้นรถของเขาไปพอแ้วผมก็พอผมก็นั่งเฝ้าดูอยู่สักพักหนึ่งไม่มีอะไรแล้วผมก็ถอนถอนกําลังออกเพราะว่าคนเริ่มเยอะครับหวดเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยเนาะครับ้านพี่สิริเกศใช่ใช่ใช่ครับพอพอผมกลับไปได้สักพักหนึ่งว่าง แล้วไม่รู้ว่ามันยปลามาจากไหนเขาค่ะตำรวจเขาเห็นเขาก็เลยเดินไปไปห้าว่าห้ามห้ามเขาขึ้นห้ามเขาึ้นฐานครับทีนี้ก็ชาวบ้านเขาก็คงจะอารมณ์เสียตั้งแต่ตอนที่ผมไปบอกให้ให้เอาบองไฟกลับนั่นแหละครับครับนั่นแหละมันก็เลยเขาก็เลยไ้ขัดทีเเขาเลยโห่ไล่แล้วก็เห็นว่ามีเอาดินปลาด้วยมั้งใช่ใช่เอาดินปลาด้วย